ไป
ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราเช่นเคยนะคะกับ KR Smart Car นะคะ หากใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวใช้แอดมินฟุกนะคะเข้ามารีวิวนะคะ เป็นรถ Mitsubishi Triton สี่ประตูนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดาตัวยกสูงนะคะ สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ สวัสดีคุณเก้แล้วก็สวัสดีคุณบิวด้วยนะคะ รถสวยมาก ครับนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ แล้วก็แถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้แล้วเรียบร้อย หรือว่าถ้า สนใจเป็นลายอื่นก็พูดคุยกันได้นะคะ แต่ว่ายางนี้ต้องเป็นยางปีใหม่พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็เป็นรถเดิมๆเลยเครื่องเดิม มีรับประกันนะคะ ตอนนี้ Mitsubishi Triton มีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าใครสนใจเป็นคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี D-Max เพิ่งเข้ามาใหม่ เยอะมากเลยนะคะ
อ่ะโอเคนะครับผมสวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมครับฟุก KR Smart Car วันนี้นะครับก็จะมาเอ่อรีวิวนะครับเป็น Mitsubishi Triton Plus สี่ประตูนะครับรุ่นปี สองพันสิบหก อ่ะและมันจะมีความสวยความงามกันขนาดไหนเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับก็สวัสดีรุ่นคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับรับชมกันนะครับผมก็เข้ามาแล้วรบกวนอย่างหนึ่งนะครับกดแชร์กันออกไปเพื่อที่ว่าเออจะได้รับชมภาพและเสียงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็คุณลูกค้าก็จะได้เอาไว้ชมย้อนหลังได้เลยนะครับเพราะว่าที่เราไม่ได้ลบไลฟ์สดนี้ออกนะครับผมเราก็จะบันทึกเอาไว้นะครับคุณลูกค้าก็สามารถเข้าไปชมย้อนหลังที่หน้า Facebook ตัวเองได้เลยนะครับจะไม่ต้องเสียเวลามาเลื่อนดูหน้าเพจเรา
หรือว่าจะไปติดตามในช่อง
นะครับ
YouTube ของเราก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่
ใช่ครับ
สี่หมื่น Subscribe แล้วนะคะ ใครที่เป็นลูกค้าใหม่อยากจะเข้าไปดูก็ช่วยกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ใช่ครับผม ก็ถ้าช่อง YouTube นะครับผมก็จะมี เมื่อช่วงตอน สามหมื่น sub ก็จะมีเอ่อเล่นเกมนะครับ แจกของรางวัลเล็กๆน้อยๆไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปนะครับผมยอด ห้าหมื่น sub ก็จะมี gift voucher เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็
ค่ะ
มาร่วมเล่นเกมสนุกสนุกกันนะครับอ่ะ
ต่อไปช่องทาง YouTube ก็จะมีอัพคลิปทุกวันแล้วนะคะ จะมีรถสวยๆเข้ามาแล้วก็ลดราคาด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ก็ฝากเข้าไปดูพวกเราด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
ลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ให้คุณฟุกอ่านนิดนึง
อ่าครับผม อ่าสวัสดีคุณบิวนะครับผมสวยครับขอบคุณมากเลยนะครับผมสวัสดีคุณเก้วนะครับผมสวัสดี คุณน้องสาวคนเล็กนะครับผมแล้วก็สวัสดีลูกค้าครับคุณกนกโชค นะครับ เอ่อน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวเอา All New สี่ประตูตัว Z มาให้มารีวิวให้ดูนะครับผมพอดีวันนี้เขาต้องการไททันนะครับโอเคนะครับเราก็จะได้
ติดตามได้ในช่อง YouTube นะคะ วันนี้นะคะ
ใช่ครับ อ่าแล้วก็เอ่อ ดีแม็ก All New ตัว Z ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกนะครับถ้าลูกค้าต้องการให้เรารีวิวรถอะไรนะครับก็บอกได้เลย
ค่ะ
นะครับ อ่าสวัสดีคุณธนพัฒน์นะครับผมเกียร์กี่ speed ครับคันนี้คันนี้เป็นเกียร์เอ่อหก speed นะครับเป็นเกียร์หก speed เดินหน้านะครับผม อ่าแล้วก็สวัสดีคุณแคตตี้ลันลาด้วยนะครับผมรถสวยมากๆค่ะขอบคุณมากเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับ
ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ว่ามีความแตกต่างอย่างไรบ้างค่ะ
ด้านหน้านะครับผมคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ จี แอล เอส นะครับเป็นตัว จี แอล เอส นะครับผมก็ จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daylight อยู่ตรงนี้ อ่าแล้วก็มีสปอตไลท์อยู่ด้านล่างอ่า ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกปุ่มสตาร์ทนะครับผมปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกรถนะครับแล้วก็ กระจกมองข้างก็จะพับไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเป็นตัวท็อปนะครับอันนี้ก็ มาพร้อมกับล้อแม็ก ที สามสิบเจ็ดนะครับขอบยี่สิบ นะครับผมขอบยี่สิบนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม ล้อขอบยี่สิบนะครับผม
คันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็
อ่า
ไม่มีตำหนิอะไรเลย
ใช่ครับเป็นเป็นรถบ้านซื้อเข้านะครับผมก็รถเดิมๆเลยนะครับยังไม่ได้ตกได้แต่งอะไร
มีรับประกันนะคะ
ด้านข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับผมอันนี้ก็ถ้าเวลาเราล็อกรถนะครับก็ กระจกมันจะพับเองนะครับมันจะพับเองอัตโนมัติเลยแต่ว่านี่รถจะไม่ได้ล็อกนะครับ มือเปิดก็จะเป็นมือเปิดเงา มีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ คุณลูกค้า สามารถเปิดล็อกปิดล็อกที่นี้ได้เลย ไม่ต้องใช้กุญแจไขนะครับ หรือว่าไม่ต้องกดรีโมทนะครับ มาถึงก็กดเปิดล็อกปิดล็อกได้เลยนะครับ
อาจจะดูแบบไกลๆกันนะคะ ก็จะเป็นสี่ประตูทรง สวยมากเลย ก็เป็นตัวยกสูงนะคะ ได้เป็นสีขาวเกียร์ธรรมดานะหายากมากเลย เพราะว่าสีนี้คนสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็เพิ่งซื้อเข้ามาเป็นรถบ้านซื้อเข้านะคะ
ใช่ครับ อ่า หาไททันอยู่ก็นี่เลยนะครับ มีเข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับไททันสี่ประตูยกสูง นะครับ
คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ คนก็จะหาประมาณปี สิบหก สิบเจ็ด กันเยอะมาก
ใช่ครับผม
ก็จะเป็นเครื่องไมเวกแล้วเรียบร้อย
เป็นเครื่องยนต์ไมเบคครีมดีเซลนะครับ
แล้วก็รูปทรงไฟท้ายเขาสวยมากนะคะ อ่ะ
อ่าแล้วก็ส่วน
ส่วนด้านล่าง
ด้านล่างนะครับ ก็จะมีเป็นท่อออกท้ายปลายไดนะครับ แล้วก็เอออะไรอีก อะไรอีกลองก้มลงไปดู
เออต้องก้มนะคะ
เออ แล้วก็มี
ดูท่านะคะ <laughs> ดูท่าของผู้ อ่ะ เป็นท่อ
มองไม่เห็น มองไม่เห็น ไม่ได้ดูเลย
ไม่มีสนิมเลยนะคะ เป็นรถบ้านซื้อเข้าแท้ๆเลยนะคันนี้
อ่าใช่ครับ ท่อออกท้ายมีพักกลางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีโช้ค โช้คหลัง ของอะไรไม่รู้นะครับ หนึ่งคู่ อ่า ประมาณนี้นะครับ
พร้อมยางอะไหล่
อ่ายางอะไหล่เรามีให้ทุกคันนะครับคุณลูกค้ายางอะไหล่เรามีให้ทุกคันนะครับ
ให้ดูความเนี้ยบกันด้านล่างเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อมาเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ ผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญของเรามาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วก็ด้านหลังมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้
อ่ามีกล้อง มองหลังนะครับ เวลาถอยหลังก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้เราด้วยนะครับ
เพราะวันนี้มาผิดเวลานิดนึงนะคะ เนื่องจากคุณฟุกติดรับลูกค้าหน้าร้านนะคะ
ใช่ครับผมนี่พอดีลูกค้าก็ยังไม่ไปเลยนะครับ ก็ให้เซลล์ท่านอื่นนะครับ ช่วยรับแทนไปก่อน นะครับผมอ่า
อ๋อนี่ไง
สวัสดีคุณ อนันต์ด้วยนะครับผมคุณอนันต์แซ่ตั้งนะครับผมแล้วก็สวัสดีคุณเอ็มนะครับผมวิรศักดิ์ นะครับอ่าแล้วก็สวัสดีเอ่อคุณแพตตี้นะครับผมรถดีค่ะ เราเป็นลูกค้ามานานแล้วกล้าการันตีสามคันแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณแพตตี้นะครับ ก็ถ้าโอกาสดีมีโชค ไงก็มาจัดคันที่สี่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ทางเรายินดีให้บริการนะครับผม
ก็ขอบคุณคุณแพตตี้ด้วยนะคะ ก็ยินดีบริการนะคะ
ใช่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ
ดูด้านหลังก่อน
อ่า โอเค เดี๋ยวผมไปเปิดประตูก่อนนะครับ
คันนี้ก็จะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะสำหรับ ดีแม็ก บางรุ่นก็ยังเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์รอง คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะทำสปาภายในมาให้แล้วเรียบร้อย ก็สะอาดตามากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายมากเอาคุณซุปดูด้านหน้ากันบ้าง
ก็คือว่าง่ายๆนะครับ คุณลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่ติดใจอะไรนะครับ เล่นรถแบรนด์รอง คุณลูกค้าก็จะได้เอ่อราคาถูกนะครับได้ออปชั่นครบๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าเล่นแบรนด์หลักก็จะได้ราคาแพง ปีก็เก่านะครับ ออปชั่นก็ไม่ครบ อ่า อันนี้กุญแจนะครับ กุญแจเป็นรีโมท มีสองลูกนะครับ อันนี้เป็นรถบ้านซื้อเข้ามาเลยนะครับกุญแจรีโมทครบ ด้านข้างก็เอ่อกระจกไฟฟ้านะครับผมกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับอันนี้ก็สามารถปรับพับไฟฟ้ากระเอ่อกระจกมองข้างได้เลย แล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เป็นปุ่ม Engine Start พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะครับผมเลขไมล์นะครับ รถปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลนะครับ
ค่ะ เป็นเลขไมล์แท้นะคะ
แล้วก็ระบบแอร์นะครับผมระบบแอร์ออโต้นะครับผมมีกล้องมองหลังนะครับ ใช้งานได้จริงตามปกตินะครับผม
อ่าลูกค้าบอกว่าช่วยพาเดินรีวิวรถในร้านเหมือนเมื่อก่อนหน่อยนะครับ เสี่ยฟลุกนะคะ
อ๋อ น่าจะเป็นวันสองวันนี้นะครับผมพอดีเรากำลังเคลียร์รถด้านในอยู่
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามาแล้วก็น่าจะเสร็จภายใน
นะครับ อ่า
หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทัวร์แล้วก็อัปเดตรถนะคะ
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวพาทัวร์ นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตอัพราคากันก็ ถ้าถ้าจำไม่ผิดก็คือส่วนใหญ่เราจะอัปเดตไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นะครับ เราก็จะอัปเดตเอ่อสต็อกในร้านนะครับ ที่เวลาแบบพาทัวร์อะไรอย่างนี้นะครับผม
ค่ะ
จะจะประมาณเนี้ยวันสองวันนี้แหละครับแต่แต่ช่วงต้นสัปดาห์จะไม่ค่อยได้พาเดิน
อ่าลูกค้าบอก ลูกค้าบอกว่าสนใจครับนะคะเดี๋ยวเรามาบอกราคากันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อคุณฟลุกมาโดยตรงได้เลยนะคะ
ราคานะครับผมตามนี้เลยนะครับผมเป็นรถบ้านซื้อเข้านะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี แอล เอส
ค่ะหรือว่าใครที่อยากจะตรวจสอบก็สามารถนำเลขคัสซีเลขตัวถังไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้เลยนะคะ
นะครับ อ่า ใช่ครับผมอ่าหรือจะดูสำเนารถอ่า
สำเนาควบคู่ได้เลยนะคะคันนี้ได้เป็นปีสองพันสิบหก
ดูได้เลยนะครับผม
แท้ๆเลยนะคะ เป็นรถเจ้าของเดียว
อ่า หรือว่าจะทักเข้ามานะครับผมขอดูสำเนาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งจะวางขายวันนี้เลย
อ่าเพิ่งจะมานะครับรถเพิ่งจะมาวันนี้เราก็เลยมารีวิวให้ดูกันเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็น D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า แซด สี่ประตูนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับผม
แล้วก็แว่วๆว่ามีเข้ามาใหม่เป็นแคปใช่ไหมคะ
อ่าเป็น D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab นะครับ ก็สภาพซิ่งนะครับ แต่ว่ายังคงทนเครื่องเดิมๆอยู่นะครับ เป็นรถสีดำใส่ฝากระโปรงคาร์บอนใส่แก้มคาร์บอนอะไรมานะครับ พอดีเพิ่งจะเห็นนะครับ เป็นรถบ้านซื้อเข้าเหมือนกัน
แต่ต้องอุบไว้ก่อนนะคะ
อ่า
อ่ะ คู่มือการใช้งานของรถคันนี้นะคะ
ก็ยังอยู่ครบ
อยู่ครบนะคะ
นะครับ
ราคาเบามากนะคะสำหรับรถเบาะหนังรถปี สิบหก
ใช่
สภาพดีมากนะคะ ราคาแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซื้อสดก็ได้เป็นราคานี้เลยนะคะ
อ่า ใช่ครับ เห็นราคายังน่าตกใจ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นรถที่เช็คศูนย์ตลอดไม่แท้นะคะ
นะครับ อ่า ถ้าคุณลูกถ้าคุณลูกค้าซื้อ
ดูด้านนู้น
D-Max นะครับ ในราคาเดียวกันก็อาจจะได้ปีที่มันต่ำกว่านี้นะครับแล้วออปชั่นก็อาจจะ
ใช่ค่ะแล้วก็อาจอืม
ไม่ได้ออปชั่นอะไรเลยนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อรถแบรนด์หลัก
เบาะผ้า
นะครับเบาะธรรมดาอะไรธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่นี่คือแบบออปชั่นครบๆเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวดูด้านหน้านะคะ ก็จะมีเป็นแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะคะ แล้วก็ตัวรถสวยสีเทาตัดกับสีดำ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูเบาะเบาะหนังกันอีกทีนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ นั่งสบายมากแล้วก็กว้างมากด้วยนะคะ เบื้องต้นคันนี้จัดเป็นฟรีดาวน์ได้ไหมคะ
เอ่อเบื้องต้นก็คือขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับผมเครดิตดีก็คือจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ออกรถที่ศูนย์บาทที่เราก็คือตามที่บอกนะครับศูนย์บาทก็คือศูนย์บาทจริงๆนะครับ ไม่มีมาเก็บค่าส่วนต่างที่หลังนะครับ เรื่องค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนนะครับ ทะเบียนพรบภาษีคืออยู่ที่เราหมดเลยนะครับ เราออกให้คุณลูกค้าหมดทุกอย่าง
เครื่องก็คือวันนี้มาเพราะตอนนี้เปิดเครื่องอยู่
ใช่ครับก็คือยังสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผมแล้วก็เอ่อมีรับประกันให้นะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้หนึ่งปีหรือระยะทาง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ
แล้วก็มีรับประกันอ๋อเครื่องเกียร์ช่วงล่างไฟส่องสว่างทุกดวงนะคะแบตเตอรี่หรือว่าจะมีเป็นแถมประกันจี
อ่า ใช่ครับ พวก
พี เอส ให้เลยหนึ่งปีนะคะ
อ่าใช่ครับผมไอประกัน จี พี เอส นั่นเราแถมให้นะครับ ก็คือเป็นประกันฉุกเฉินถ้าลูกค้าเกิดไปดับไปอุบัติเหตุที่ไหนก็คือจะมีทางทีมงานฝ่ายช่วยเหลือนะครับ ก็จะไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับผม
ค่ะ
ตลอดยี่สิบสี่
อ่ะ
ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่สุดเหนือล่องใต้นะครับ ก็ได้เลยขอแค่ไม่ออกนอกประเทศไทยก็พอ
ค่ะคันนี้คือเจ้าของเดิมนี่ดูแลรถดีมากนะคะไม่มีรอยแล้วก็ไม่มีการเจิมมาด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้
นะครับ อ่า ดูแลดีมาก นะครับ อ่ารถคันนี้ยังไม่เจออะไรมาเลยนะครับ พอดีเป็นรถรถขายนะครับ
ค่ะ
รถรถขายหน้าร้านนะครับ ลูกค้ามาขายหน้าร้าน
โอ้ต้องขอบคุณทั้งเกือบจะ ร้อยกว่าแชร์แล้วนะคะ เกือบร้อยสามสิบแล้วตอนนี้
อ่า
แต่ว่ายอดคนดูก็ไม่ขึ้น <laughs> น่าจะโดนบล็อก
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะครับ
อ่ะ ก็ถ้าอยากจะให้ยอดคนดูเยอะก็ช่วยกันคอมเมนต์นิดนึงนะคะ เนื่องจากโดนปิดการมองเห็นนะคะตอนนี้
อ่าสวัสดีคุณไอสิงโตหินนะครับผมสวัสดีคุณเอกชัยนะครับผมแล้วก็สวัสดีคุณรักเดียวด้วยนะครับผมสวยครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผมสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับคุณลูกค้า
จอนี้ก็คือว่าเป็นจอทัชสกรีนเนี่ย
อ่าเป็นจอทัชสกรีนนะครับแต่ว่าพอดีไม่ได้ไม่ได้เสียบ memory card นะครับก็เลย
คือเราเก็บไว้ให้ใช่ไหม
อ่าเราเก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครบครบมากนะคะสำหรับคันนี้
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคันทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ
อ่าคุณสวัสดีคุณรักเดียวด้วยนะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็มีซูซูกิแคม เดี๋ยวสักครู่นะคะซูซูกิ
อ๋อสวัสดีคุณคุณนันหรือเปล่า ถ้าผมอ่านชื่อผิดผมขออภัยด้วยนะครับเอ่อซูซูกิแครี่ยังไม่มีเข้ามานะครับคุณลูกค้า
ค่ะ
ซูซูกิแครี่นะครับ
หรือว่าเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวก็จะติดต่อกลับได้นะคะจะซื้อเข้ามาได้นะคะ
อ่าถ้าถ้าสมมุติ ถ้าว่าสมมติรถมันมาปุ๊บผมก็จะไลฟ์สดเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันไว้นั่นเองนะครับผม
ค่ะ ก็ดีนะคะเม้นเข้ามาเยอะๆเราจะได้มีรถใหม่ๆขายให้ลูกคุณลูกค้านะคะ
อ่า ใช่ครับผม ก็คือ
สนใจเป็นรุ่นไหนก็ติดต่อบอกกันมาได้นะคะ
ก็คือรถเราตอนนี้ก็คือจะซื้อตามใบสั่ง
ค่ะ
นะครับคุณลูกค้าสั่งรุ่นไหนเราก็จะซื้อรุ่นนั้นมาขายให้ แล้วก็คุณลูกค้าอยากให้เรารีวิวรถอะไรเราก็จะรีวิวตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าไม่สั่ง
ก็ไม่ได้ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรให้ดูนะครับ
อ่ะ
อ่า
ด้านความปลอดภัยนะคะ
อันนี้ก็ จะมีเรื่องระบบ เอ บี เอส เข้ามานะครับเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อ่าประมาณนี้
แล้วก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะคันนี้
แล้วส่วน อ่าส่วน Mitsubishi ก็จะเป็นเป็นอะไรนะสติกเกอร์มอกนะครับเป็นสติกเกอร์มอก ถ้าเป็นพวกอีซูพวกรีโวมันก็จะเป็นแผ่นเพจที่ติดมากับรถนะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับผมเครื่องยนต์เดิมๆเลย
เดิมสนิทเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะไม่มีการแต่งเครื่องมาแต่อย่างใดเลยเพราะของเรามีรับประกันเครื่องเกียร์นะคะไว้ใจได้เลยแล้วก็มีศูนย์บริการ ตรวจเช็คสภาพรถยนต์นะคะ ของบริษัทกูอินสเปคชั่นนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ส่วนเรื่องเอ่อเช็คระบบนะครับผมก็ถ้ารถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับเราก็จะเอาไปเข้าศูนย์ทุกคันส่วนมากก็จะเป็นรถปีใหม่ๆนะครับปีสิบแปด สิบเก้าที่ยังอยู่ใน warranty ศูนย์แต่ถ้าหมด warranty ศูนย์แล้วก็จะมีทางด้านศูนย์บริการ KR Smart Car นะครับตอนนี้เปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว อ่าก็มีช่างผู้ชำนาญการกว่าสามสิบปีนะครับคอยดูแลช่วยเหลืออยู่
ค่ะ
อ่า
แล้วก็โปรเด็ดนะคะสำหรับเดือนนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะคุณฟุ๊ก
ใช่ครับผมก็เป็นโปรโมชั่นนะครับผมรถกระบะผ่อน ห้าพัน บาท รถเก๋งผ่อน สี่พัน บาท ตามรถที่เข้าแคมเปญนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตรถกันให้ดูนะครับผมก็น่าจะขอเวลาสัก สองสาม วันนะครับ เดี๋ยวขอเอ่อรีวิวรถที่ลูกค้าสั่งมาก่อนนะครับผมขออภัยด้วย
ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีรถตู้นะคะเป็น
นะครับ
วี ไอ พี นะคะแล้วก็จะมีเป็น
อ่า รถตู้
กระบะตอนเดียว รีโวนะคะ
ใช่ครับ
เข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น สองจุดสี่ สองจุดแปด เยอะมากนะคะ
อ่า ก็รีโวรีโวก็จะตอนเดียวก็มีทางเครื่องสองพันสี่แล้วก็เครื่องสองพันแปดนะครับผมเป็นตอนเดียว
อ่ะอ่านคอมเมนต์ด้วยนะคะคุณฟุ๊ก
อ่า ขออนุญาตไปนะครับผม ก็ คันนี้นะครับผม ถ้าไม่ดาวเลยก็อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งคุยกันเลขกลมๆนะครับเก้าพันไปเก้าพันกว่าบาทหมื่นกับหมื่นประมาณเนี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วแต่ระยะปี แล้วแต่เงื่อนไขไฟแนนซ์นะครับ เราลองมาคุยกันก่อนได้เลย นะครับผม
คือถือว่าไม่แพงนะคะเบื้องต้นที่เราพูดถึงก็คือว่าฟรีดาวน์นะคะ
อ่า
หรือว่าถ้าคุณลูกค้าที่สะดวกดาวน์ก็จะผ่อนถูกลงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ก็คืออย่างที่บอกขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าอย่างเดียวเลยนะครับ เราลองเข้ามาคุยเงื่อนไขกัน
ค่ะเพราะของเราเนี่ยจะไม่กำหนดเงินดาวน์เนื่องจากว่าถ้าลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ
อ่า ใช่ครับผม ก็คือเนี่ยไอราคาที่ผมบอกยอดผ่อนเนี่ยคือเป็นราคายอดคร่าวๆนะครับ เพราะว่าลูกไม่ไม่แน่ใจว่าลูกค้าเนี่ยเออจะดาวเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าจะเข้าเงื่อนไขแบบไหนนะครับ ก็คร่าวๆก็คือประมาณนี้
หรือว่าต้องดูที่อาชีพแล้วก็เรื่องรายได้ด้วยนะคะเผื่อว่าจะไปไฟแนนซ์ไหนได้ที่ดอกเบี้ยถูกมากๆเพราะดอกของเรานี่ดอกเบี้ยเริ่มต้นสองจุดเจ็ดเก้า
อ่า ใช่ครับผม ใช่
เท่านั้นนะ
อ่าดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็สามารถดูเป็นแคมเปญได้หลายแคมเปญนะครับ จะดูเป็นฟรีดอกเบี้ย หก เดือน ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันมีหลายแคมเปญ อ่า
อยากให้เข้ามาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกมาเราก็มีไฟแนนซ์เซ็นนอกสถานที่ได้นะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
พร้อมรอรับรถที่บ้านได้เลยนะคะ เพียงแค่เตรียมเอกสารไว้นะคะ แล้วก็จองออนไลน์ได้เลยนะคะ
อ่า สามารถจองออนไลน์ได้นะครับผม แล้วก็ส่งเอกสารมาให้เราดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะส่งทางด้านฝ่ายไฟแนนซ์นะครับ ไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านท่าน
ค่ะ แล้วก็ค่าบริการอื่นๆนะคะ ทางร้านเราก็ไม่เสียนะคะ ค่าฟรีค่าโอนค่าเอ้ยค่าจัดค่าโอน แล้วก็ภาษีพรบนะคะ
ครับผม
ฟรีหมดเลย ค่าจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีนะคะ
ใช่ครับ อ่า โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวคุณลูกค้ายังไงนะครับผม ถ้าสนใจรถอะไรเดี๋ยวเราก็จะ inbox เข้าไปหา นะครับ
อ่ะย้ำกันอีกทีนะคุณฟุก
อ่า ย้ำกันทีนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Mitsubishi Triton เอ่อ สองจุดสี่ จี แอล เอส สี่ ประตูนะครับ รุ่นปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ ห้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจก็รีบเข้ามาดูเข้ามาจองกันก่อนได้เลยนะครับผม
ค่ะ อ่าลูกค้านะคะบอกว่าวีโก้สี่ประตูนะคะ แล้วก็รอรอซูซูแคลรี่นะคะ เข้ามาขอผ่อนไม่เกิน สามพัน นะคะ แล้วก็ขอดูแอดทากนะคะ ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมรถให้พร้อมนะคะ พร้อมราคาที่
ใช่ครับผม
พิเศษเดี๋ยวให้คุณฟุกไปแจ้งกับทางผู้บริหารก่อนนะคะ
อ่า ใช่
จะขอราคาพิเศษลดให้เลย
ใช่ครับก็ก็ถ้าก็ถ้าเป็น Suzuki Carry ทีนี้ก็เออหรือไม่ก็คุณลูกค้าถ้าแบบฟิตๆเลยก็จะมาทำเรื่องรอรถก็ได้นะครับผมเพราะถ้าบางทีแบบเออรอตามใบสั่งมันอาจจะนานนะครับถ้าแบบลูกค้าตั้งใจจะมาเอาเลยก็คือมาคุยราคาคุยยอดผ่อนกันเท่านี้เท่านี้นะครับถ้าที่เราหาได้ก็ลูกค้าทำเรื่องเลยเรื่องผ่านอนุมัติก็เราก็จะนำรถเข้ามาก่อนให้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ก็เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตรถทางร้านประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ
อ่าใช่ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตามคิวนิดนึงนะครับพอดีคุณลูกค้าหลายๆท่านก็เอ่อ inbox เข้ามาบอกหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาบอกเราหลายๆครั้งแล้วนะครับก็วันนี้นะครับผมก็พอสมควรแก่เวลานะครับก็ขอขอบคุณทุกๆยอดวิวทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงครึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ